สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ได้มายืนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่น้อง ก็ได้มีโอกาสมา เราก็จะเข้าไปที่คำชะโนดกันนะคะ เพื่อไปกราบสักการะพ่อศรีสุทโธแม่ศรีปทุมมานะคะ แต่ตอนนี้เรามาถึงเย็นเราก็มาแวะที่ ศาลหลักเมืองก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหาแวะหา
บรรยากาศดีไหมครับ
ที่พักค่ะ
สดชื่นหน่อย
ก็ได้ที่พักแบบสบายๆท้องทุ่งนานะคะ
ระวัง
ทุกคน เป็นโฮมสเตย์แบบน่ารักบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ บอกได้ว่าบริการดีมากๆ เป็นบ้านกระทัดรัดนะคะ ห้องนี้ก็ประมาณหกร้อยบาทนะคะ รวมอาหารเรียบร้อยอาหารเช้ามื้อเดียวนะคะ ก่อนเราจะ เดินทางไปที่คำชะโนดนะคะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆนะคะ พอเช้ามาเราก็เนี่ยค่ะ มีอาหารกาแฟ มีข้าวต้มมีอะไรเตรียมให้ ผู้เข้าพักนะคะ บอกเลยว่า บริการ ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ พี่น้องที่หลับนอนหลับสบายมากๆเลย สะดวกสบายอาหารการกินบริการดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นรีสอร์ทของเขาเรียกว่าอะไร ฝันดีรีสอร์ทนะคะ ที่เราได้เข้าพักเนี่ยค่ะ การบริการบอกเลยว่าประทับใจมากๆ ที่พัก ห้องแอร์นะคะ ทุกคน นอนอยู่สี่คนนะคะ เตียงใหญ่ หนึ่งแล้วก็เตียงเล็กหนึ่งนะคะ
ฮะ
แบบห้องก็
ไม่หนักคอใช่ไหม
น่าอยู่มากๆค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ อยากกินกาแฟอาหารเช้าเสร็จเราก็มาต่อคิวเนี่ยค่ะ เพื่อจะเข้าไป สักการะบูชานะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆ ก็เนี่ยค่ะ พวกคุณมารับคิวเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งรอนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เขาแบบกำลังบวงสรวงอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นวันพระใหญ่เนาะ ก็ได้มาบวงสรวงกัน นานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีโอกาสได้มาเลย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิตมากๆเลย ถ้าไม่ได้ป้ากับลุงแล้วก็หลานๆนี่ก็คงไม่ได้มีโอกาสได้มาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุด
จุดดอกไม้มาลัยนะครั่บ
ที
เริ่มต้น ยี่สิบบาทนะครับ
เขานี่บายสีนะคะทุกคน
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับตามแรงศรัทธาของท่านได้เลยนะครับเผื่อท่านมาขอพรที่
อันนี้ทำสดทำใหม่ทุกวันนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกขนาดและก็ราคานะคะพี่น้องค่ะ
ท่านที่พร้อมจะเข้าไปก็เดินตามธงสีเขียวเข้าไปได้เลยนะครับ
สาธารณูปโภคท่านโปรด
เดินเจ้าหน้าที่ตรงทางเข้านะครับ
ที่ได้โอกาสได้ทำบุญกุศลเมตตาบารมีปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เดินทางด้วยความ
อันนี้เราก็ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ เข้าไปด้านในกันเลยนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ บอกเลยว่าหลานชายสุขใจมากๆ
มีรวยเลยไม่ได้หรือลูกต้องเผื่อ ป้าก็อยาก
รวยเลย เนี่ยป้าเกดรวยเลยนะ
เอ้ยสาธุนะลูกนะ
เย็นแปลกๆเย็นแปลก
หืม ครับ
ๆ
เย็นไหมลูก
เย็น
เย็นไหม
มันเย็นแปลกๆปกติมันไม่เย็นขนาดนี้
มันเย็นยังไงอะลูก
หมายถึงพื้นเย็นแบบ
เย็นใจไหม ฮะ
ปวด มันเย็นอะ
หนูมาหนูมาหาปู่หนูเย็นใจไหมลูก โอ้เย็นใจเหรอครับ ไป เดินเข้าไปเลย
เขี่ยวขาตลอด
เออ
ไม่รู้ทำไม
เสียวคะ จักรจี้ขาหรือเปล่า
ไม่ใช่พื้นมันเย็นผิดปกติ
เหรอ
ปกติพื้นจะร้อน
โอ้ อันนี้ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ปู่ต้นอะไรปู่ ต้นอะไรคะน่ะ ที่เป็นเหมือนต้นตาลน่ะ
ต้นตาล
ต้นตาลต้น
ต้นตาล
ต้นอะไรนะ
ต้นตาล
ต้นชะโนดเหรอหรือต้นอะไร
ต้นชะโนดต้นชะโนด
ต้นชะโนด
ตาลโตนดตาลโตนด
เหรอ เนี่ย สวยเนาะหมูเนาะ เย็นเหรอลูก
เย็นพื้นเย็น
เออ หนูมาแล้วหนูเย็นมากเลยเหรอ เหมือนไม่ต้องติดแอร์ใช่ไหม
มันเย็น <laughs> ไม่ต้องติดแอร์เลย
แต่เย็นกว่าแอร์ใช่ไหมครับ
อืม
โอ้ เป็นบุญนะลูกเนาะ โอ้ชอบต้นไม้จัง
เออเป็นเดินสะพานไม้ไป โอเค
ครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ต้องเดินสะพานไม้ไป นี่ค่ะ มีพยาบอกถึง
หมู มีเด็กอยู่ข้างหลัง สวัสดีค่ะ
เดิน
พรนะครับขอโชคขอลาภ ขอวาสนาขอบารมี ครับ ขอบนขอแก้บนนะครับจุดนี้ พ่อปู่ศรีสุโธ
ข้าวปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
นะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ สาธุ กายวาจากิตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจากิตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจากิตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้นะครับให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อที่อยู่
อืม อืม อืมจะไปหาปูแล้วก็ปู ไอ้ช้างเย็นไอ้ช้าง เราแฝงไปข้างแล้ว นี่ไปออกน้ำ
อืม
เยอะ
อยากมา
อืม
ถึงไหนแล้วครับ ที่นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ยังไม่ถึงยังมีอีก
เลยลูก อืมสาธุ
น้ำลงเยอะเลยนะ ป้า น้ำลงเยอะเลย
จะล้มกี่ครั้งก็ตั้งได้หมด <laughs> แสดงว่าเราจะต้องลุกขึ้นสู้ได้ ไปลุกปะ
เอาเปล่าล่ะ
หมูใส่ไม่เป็นดอกลูก
ไม่ลอง
อ่ะลองใส่อ่ะถ่ายรูปเอามาหันมาหาป้า ป้าถ่ายรูปให้เอ้ย ฉันเป็นลูกชาวสวนเหรอ โอ้โห พอเสร็จภารกิจจากคำชะโนดนะคะ เราก็มาต่อที่ชัยภูมินะคะ เรามาหาปู่เล็กนะคะ ทุกคนค่ะ ปู่เล็กคือ พ่อขุนพญาแลนะคะ เราก็ได้มากราบสักการะบูชา พ่อขุนพญาแลอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราก็ได้เดินทางมาก่อนที่เราจะเดินทางกลับชลบุรีนะคะ พี่น้องค่ะ มาขอโชคขอลาภขอพ
ร
เฮ้ยเมื่อกี้ พูดถึง
ออกจากชัยภูมิเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อที่โคราชนะคะ เราก็มากราบ แม่ย่าโมนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับชลบุรีของเรา อันนี้ก็จะมาถึงก็ ค่ำมืดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม